หนึ่งสอง แดนดินถิ่นป่าใหญ่ มีต้นไผ่หลากหลายกอ สิบคู่อยู่เคียงคอเล่นลมล้อก้าวกว่างไกว ไผ่ตรงคงอยากทนแอบแกล้งชนเพื่อนล่ำไป ไม่ว่าไผ่ต้นไหน ต้องหลีกไกลไผ่ยอมสน แดนดิน เลิก ไผ่ตุงเริ่มเบื่อหน่ายอยากเลี้ยงกายออกผจญ เลิงล่าฝ่าแดดฝนเดินดันด้นพ้นชายป่า มองเห็นม้าตัวน้อยก้มหน้าค่อยเคี้ยวเล็มหญ้า ไผ่หนูกิ่งลงมาตั้งกายามาตกใจ ไผ่ตุงยิ้มปีมปีสนุกดีแกล้งใครใคร มาเจอเต่าตัวใหญ่โดดขึ้นไปเหยียบหลังเต่า เต่าคานอยู่กับที่หมดแรงหนีตีหน้าเศร้า ร้องขออย่าสร้างเราตัวของเจ้าหนักเอาการ
ต่อ ความ
ความคิดว่าตัวเก่งทำอวดเบ่งเหลือประมาณ นิสัยแย่มานานเพื่อนรำคาญคอยหนีไกล ผึ้งไก่เต่าและช้างม้าถอยห่างต่างหนีไป ไผ่คิดใคร่ครวญได้เพราะเราใช้ทำไม่ดี สำนึกขึ้นมาได้เพื่อนอยู่ไหนตามทุกที่ นั้นไฟ ล้อมเพื่อนนี่ โน้มกิ่งพีให้เพื่อนข้าม ม้าเต่า ผึ้งและไก่ไผ่ช่วยได้ไม่ขั้นค้า ช้างกลัวไฟลุกลามหนักเกินหามไผ่หักเอา ไฟลามล้อมรอบไผ่โดดข้ามไฟ ไม่รีรอ กิ่งหักเจ็บถึงตอเจ็บจริงหนอถูกโดนไฟ ไฟลนคนจนงอเหมือนต้องขอเดินไม่ไหว บางส่วนถูกไฟไหม้ทรุดลงไปไร้เรี่ยวแรง สงสารพระนำให้ตาหนักในความกล้าแกร่ง วันที่ทุกหนแห่งมาสำแดงเพื่อชีวิต นางฟ้าถึงน้ำใจจึงหลีกภัยให้ฟื้นดีชวนไปทำหน้าที่ ประโยชน์มีให้ดูนะ ชวนไปทำหน้าที่ประโยชน์มีให้ดูนะ ไปเป็นตัวชาวัญญนะต้องติดตาม ชื่อใหม่ยามทุกยามหน้าจริงขามสาระไอ